หนูชื่อสมศักดิ์ ชื่อเล่นซากี้ เรียนอยู่ชั้นม ห้า
เป็นอะไรมาหรือแม่หนู
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับ ตัวหนูเอง คือเมื่อสองสัปดาห์ก่อน หนูได้เจอผู้ชายคนหนึ่ง ที่พบกันที่ผับ ตอนนั้นหนูเมามาก หนูไม่รู้จักชื่อเขา หน้าหนูก็ยังจำไม่ได้ ตอนนั้นเขาพยายามที่จะ กลับห้องไปกับหนู จากนั้น หนูก็จำอะไรไม่ได้ แม้แต่หน้ามันอ่ะหนูก็ยังจำไม่ได้
อืม แล้วมันเป็นอย่างไรต่อล่ะจ๊ะ
หลังจากนั้น ก็ได้มีคลิป ที่หนูได้ถูกล่วงละเมิดทางเพศ ถูกเผยแพร่อยู่ในกลุ่มลับณตอนนั้น หนูไม่อยากมีชีวิตอยู่ หนูอยากฆ่าตัวตาย
หนูอย่าเร่งความตายเลยนะลูกนะ อย่างไรเสียมนุษย์เราทุกคนก็ต้องตาย ใครทำกรรมอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้น ดีแล้วที่หนูมาเข้าวัดฟังธรรม ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้มีความสุข ได้ทำบุญสะสมไปในชาติภพหน้า
สวัสดีค่ะ ชื่อแนนนี่ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ชั้นม ห้า แล้วค่ะ เริ่มมีผู้ชายมาจีบบ้างแล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะโอเคหรือเปล่า ก็แอบกังวลอยู่นิดๆค่ะ
หนูชื่อดาด้าค่ะ เรียนห้องเดียวกับซากี้แล้วก็แนนนี่ ตอนนี้ก็โสดอยู่แต่ก็มีพวกผู้ชายมาจีบอยู่เรื่อยๆอะค่ะ เป็นไงบ้างอืม
ว่าไงเพื่อนหลังทั้งสอง ฉันไม่อยู่สองอาทิตย์เนี่ย อัปเดตชีวิตหน่อยสิ
ฉันมีผู้ชายมาจีบด้วยแหละ
หูย
หุย จริงเหรอ ใครมาหลงคนอย่างแกนะชินีน้อยของฉัน
ก็พี่เคนไงแก เพื่อนครูเสืออะคุณครูโรงเรียนเราอ่ะ
พี่เคน คุณครูที่ชอบพูดจาสองแง่สองง่ามทะลึ่งคนนั้นเหรอ
สองแง่สองงามทะลึ่งอะไร เขาก็พูดจาแบบนั้นก็น่ารักดีแกจะไปจิตมากกังวลอะไร
โอ๊ย
อะไร
เดี๋ยวนะ
ผมชื่อเคน เป็นเพื่อนครูเสือ ตอนนี้ผมกำลังหลอกหาเหยื่อเด็กๆแถวนี้อยู่
เนนนี่ ฉันขอพูดอะไรหน่อยได้ปะ เอ่อผู้ชายที่ชื่อเคนเพื่อนกับครูเสือน่ะ เออฉันรู้สึกว่า เขาดูเป็นคนที่ไม่โอเคเท่าไหร่อ่ะ เพราะเขาเป็นเพื่อนครูเสือ ฉันคิดว่าเขาน่าจะมีพฤติกรรมเดียวกับครูเสือน่ะ กว่าพวกแกสองคนจะผ่านมาได้นะเว้ย แล้วเนี่ย อะไรต้องมาเจอกับเพื่อนเขาอีกเหรอ
เฮ้ยแกดูนี่ดิ
ไหน อะไร เฮ้ย อยากเห็นของเนนนี่จัง เห็นอะไรคะพี่เคน เอาไว้ค่อยบอก คืนนี้พี่เคนจะขอพาเนนนี่ไปเที่ยวได้ไหม ไม่ได้ค่ะ พรุ่งนี้เนนนี่ไปเรียนเช้ากลัวเรียนไม่ทัน บ้านไกลค่ะ ไม่เป็นไร เที่ยวเสร็จเรามานอนบ้านครูเสือข้างโรงเรียนก็ได้ เฮ้ย นี่มันเช็ดหืดมากๆเลยนะเนนนี่
ดูชัดๆสิ
แกลองดูสิ
ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยแกจะกังวลไปทำไม ถ้าแกไม่เอาฉันเอานะเขาหล่อดี
โอ๊ย ดาดา เนนนี่เชื่อฉันสิ ผู้ชายคนนี้อันตรายมาก
สวัสดีค่ะพี่เคน
เฮ้ย แก
หืม
ฉันว่าที่ดาด้าไม่มาโรงเรียนหลายวันอะน่าจะเพราะเรื่องนี้แน่เลย แกดูนี่สิ
เฮ้ยดาด้านี่ แกการที่ ดาด้ามันไม่เชื่อเพื่อนมันตกอยู่ในอันตรายเราควรไปช่วยเหลือมันปะไป ดาด้า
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 ดาด้า ดาด้า
ดาด้า แกเป็นอะไรไปเนี่ย
แนนนี่ซากี้คือ ฉันไม่อยากอยู่แล้วคลิปฉันอยู่ทั่วทุกที่ฉันไม่รู้จะทำยังไงฉันอายมากฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วจริงๆคือ
ดาด้า แกไม่ต้องคิดมากขนาดนั้น เพื่อนที่ดีอ่ะเขาจะคอยช่วยเหลือให้กำลังใจแก ฉันกับแนนนี่อ่ะจะคอยเป็นกำลังใจแล้วก็คอยช่วยเหลือแกนะ
สำหรับเธอฉันขอโทษจริงๆฉันไม่รู้จริงว่ามันเป็นแบบนี้คือฉันแอบคุยกับผู้ชายที่คุยกับเธอ ฉันเลยต้องตกเป็นเหยื่อมัน
พี่เคนน่ะเหรอ ไม่ไม่เป็นไรเลย ไม่เป็นไรเลยดาด้า
ฉันขอโทษนะฉันขอโทษจริงๆฉันไม่รู้จะมันมันจะเป็นแบบนี้
เธอเธอรอดมาได้มันก็ดีมากแล้ว ไม่เป็นไรเราไปแจ้งความกันนะ
ฉันก็เคยเจอคืนมืดมนโอนเชอการแต่ได้ได้ล้วนไม่จีรังยืนนานวันเวลาจะลบเลือนลางรอยราคี โปรดเถิดคนดีหยุดร้องไห้ให้นิทราเพื่อนคนนี้จะพา ผ่านค่ำคืนนี้โลกจะหมุนพาเธอ สู่ไออรุณแห่ง สุริ
ครับก็วันนี้ก็พี่แค่สอบสวนเบื้องต้นนะครับก็นะครับก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะส่ง เอกสารเนี่ยให้น้องเนี่ยไปยื่นที่โรงพยาบาลนะครับก็ไปติดต่อที่โรงพยาบาลนะครับเอาใบ เอกสารจากพี่เนี่ยไปให้ทางคุณหมอหรือว่าคุณพยาบาลเนี่ยไปตรวจร่างกายนะครับเพื่อจะได้รวบรวมพยานหลักฐานมาให้ทางพี่ดำเนินคดีต่อไปครับก็ ก็จะเป็น ใบนำส่งตัวนะครับ อันนี้ก็เอาไปส่งที่โรงพยาบาลนะครับ
คุณตำรวจให้นำเอกสารมาให้คุณพยาบาลค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกอยากจะเล่าไหมคะ
ไงล่ะอิซากี้คลิปว่อนเนี่ยใช่ไหมล่ะ สะใจว่ะ
คุณ ถูกตั้งข้อหาข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่น ข้อหาทำให้แพร่หลายซึ่งสื่อลามกอนาจารเด็ก
ดาด้าเนนนี่ พวกแกตั้งใจฟังฉันนะเว้ย ไอเคนที่เป็นเพื่อนครูเสือที่มัน ทำร้ายแก มันคือคนคนเดียวกับที่ทำกับฉัน มันถ่ายคลิปฉัน แล้วก็ดาด้าเอาไปลงในกลุ่มลับ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็เพราะมันไอเคน
ในคืนมืดมิดฉันจะเคียงข้างเธอฉันก็เคยเจอคืนมืดมนโอนเชอการแต่ได้ได้ล้วนไม่จีรังยืนนานวันเวลาจะลบเลือนลางรอยราคี โปรดเถิดคนดีหยุดร้องไห้ให้นิทราเพื่อนคนนี้จะพา ผ่านค่ำคืนนี้โลกจะหมุนพาเธอ สู่ไออรุณแห่ง สุริ